ห่านยัง
ก้อยขมส้ม
สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้ พี่น้องเพิ่นมาส้มสวนมาแต่ไกลเด้อครับ มาแต่สุรินทร์ก็มีครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผม
ครับครับสวัสดีครับมาแต่ไสครับเนี่ย
เอ่อผม และทีมงานครับมาจากเมืองอุบล
ทีมงาน จากอุบลก็มี
มาหาหมู่อยู่อำเภอเดช
อ่า
แล้วก็หมู่มาจากทางสุรินทร์
สุรินทร์
มีโอกาสได้มาทางน้ำเยิน
ครับ ครับ
ที่เพิ่นเปิด
ต้องการอยากจะมาชมสวน
อืม นี่ละสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่
อ๋อ
พี่น้องที่เพิ่นเบิ่งทาง YouTube อ่ะนี่ละสวนเนี่ยครับ
ครับ
ได้ยินแต่ซื่อเนาะ
นี่ครับ
มาโหเห็นแล้วโอ้ย
ครับ
เออ
กาครับกาครับ
โอกามันตก
มันมันหัดแม่มาหัดลูกอันบินมันตกสร้างมันครับ
อ่า มาเด้อพี่น้องมาเบิง
ครับ ครับ
อ่านอยู่ร้านยังก่อนเนี่ย
ก้อยขมชมวิว
ก้อยขมชมวิว
วิวครับ
เส้นน้ำยืนไปอำเภอเดช
ครับ
สายบัดแก้ง
ครับหายมันแก่
อ่า
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากมานี่ก็เห็นกล้วย
ครับ
หลาย
เจ้าของห้านอัธยาศัยดี
อ่า
ครับ นี่ปะเดี๋ยวพาไปเบิ่งทุเรียน
ครับบักทุเรียนนี่แหละครับกำลังสนใจอยู่
มีเทคนิค ครับ
จากการสอบถามทางผู้รับผิดชอบ โอ้มีขั้นตอนการเฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเลย
ครับ
ถ้าสิเฮ็ดซ้ำที่เฮาแบบตามบุญตามกรรมนี่คือสิยากอยู่
ครับ
แต่ว่าก็อย่าเพิ่งท้อ
ครับ
อ่า
มัน
เฮ็ดไปเรื่อยๆอย่างหน่อยมันก็คิดว่าเอาต้นไม้ลงที่ดินมันต้องงามล่ะครับ
เนี่ย ครับ
อ่า
อืม ถ้ามันตายมันต้องมีเหตุผล
อ่าตายแล้วหาปลูกใหม่
มันจะตาย ตายแล้วปลูกไหม
อืม อย่าท้อ
จะท่อ
อ่านี่ดอกมันบ่ได้หยังคือเป็นแนวนี้
ดอกที่ครับนะ
โอ้นี่บ่ดอกบักทุเรียน
ครับ
พึ่ง
ครับ
เออเป็นแนวนี้เนาะ
ครับนี่ดอกนี่นี่ตอนนี้ก็คือให้น้ำนี่ก็ จากที่เคยให้ครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีก็สิมาให้อยู่ยี่สิบ
โอ้ให้ลดลง
เพราะว่าเป็นหางแง่ ตอนนี้กำลังเป็นหางแง่
โอ้
ครับมือละ
ระยะเวลา
คือคือให้ยามมื้อเช้านี่ล่ะยี่สิบนาทีถ้าเขาให้ไปให้ซ้ำเก่าปุ๊บหรือให้เกินเนี่ย ล่วงมาเลย
โอ้
เพิ่นเพิ่นอิ่มเพิ่นก็เลย
ได้ได้ได้ฉีดน้ำไปทั้งยอดบ่
บอครับบอครับสีสีแต่อันฮอร์โมนตัว
หดยัง
กอกอแก้ว
นั้นนะกอแก้วเนี่ยนะสีเสริมทางทาง
อืม
ทีละเทือ
สีละทีละเทียสีเขาใบนะครับเพื่อว่าเติมเต็มให้ให้เพิ่นดึงอาหารไปซอยไปซอยดอก นะครับกอแก้ว
กอแก้วเลย
ครับ
อืม
ตัวนี้
ฮอร์โมนที่ใส่กับต้นน้อยได้บ่ครับ
ได้ครับ ได้เบิดคู่พืช
ทุกช่วง ทุกช่วงอายุ
ได้เบิดครับคือสระเนี่ยอยู่นี่สีได้เบิดคู่อย่าง
โอ้อันบ่ที่ฮอร์โมนที่จะพวกผมจะเอาไปนี่ที่ว่าชุดละสามพันชุดละพันหกเนี่ย
แมน
ฉีดไป
ฉีดใบทุกอย่างเลยพืชนี่นะ
สีได้เบิดสีได้เบิด กินทางใบกินทางใบปุ๋ยทางใบครับ
โอ้ อ้าว
เขาก็ได้ครับเพราะว่าสียามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็เก็บกินได้เป็นอินทรีย์
โอ้บ่เกี่ยวกันเนาะ
บ่แม่นเคมีเป็นอินทรีย์ครับ
อืม
ครับ
นี่มันงามนี่
นี่ใบใบมันก็สีใหญ่
นี่เห็นบ่
ครับใบ
มันมันมัน
ใบมันสดใส
เออมันแนวนี้แหละ
นี่นี่นี่ละที่ที่พ่อถามว่า ทุเรียนแม่งกิน
ครับ
นี่คือฉีดถ้ามันฉีดกับฉีดป้องกันตอนนี้
โอ้ นี่บ่ต้นนี้บ่
แมนมันสิอยู่ในตอนนี้
อ๋อ นี่จังสิ
แมนบ่นี่นี่มันสิอยู่เขาเอิ้นว่ารูปดาบ
อืม
ถ้าออกมาซ้ำนี่บ่กินแล้ว
อืม
นี่ถ้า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 ตัวดูดน้ำเลี้ยงมันสิอยู่ประมาณซ้ำนี่
อืม
ดูด
ยอดอ่อนเลย
เออนี่นี่
ยอดอ่อนถ้าเขาออกมาส่วนมากพอเห็นว่ามันเป็นใบพันธุ์แม่นบ่
อืม
นั่นคือมันกินไปสามมื้อแล้ว
กิน
โอ้
มันดูด
ไปแล้วกินไปแล้ว
กินไง
บานไปสีดขูเด้
บ่โอ้โอ้
ใบขูเพราะว่ามันสิกินตอนนี้
เอายาฉีดยุงฉีดมาเลยเลย
บ่ยาสียงกับสียง
บ่ละเคยมาเป็นบ่
คนละขนาด
คนละขนาด
มันบ่แม่นยุ่งกินได้
บ่ว่ามันขา
บ่
มันขามาแรงคือการฉีด
ตัวตัวนี้มันเป็นพวกยากับพวกกันแมลงกับมันดูดลำเลียงเขาฉีดเข้าไปมันก็สิมันสิบ่บ่ฟักตัวได้หัน
อืม
ถ้ามันใบออกมาซ้ำเนี่ยมันก็ผ่านแล้วถ้ามันเป็นมันออกมามันสิซ้ำเนี่ยมันสิพันเลย พันเลยเด้พันเลย คือเอาบ่อยู่
เบิ่งเด้อ อัน
เห็นแล้วเห็นพันแล้ว
บ่ครับ ตัวนี้บ่ได้ซอยผสมครับสองทุ่มออกจากบ้านบ่ได้
นี่นี่ เห็นบ่ บิน งามเลย
เปิดประตูแอดบ่ได้เมียหาย
ก็สิผสมอย่างอื่น มีเสียงดังมาเลยพี่ใสวะ
โอ้
เออสิไปใส่เหรอ
เออ สุดยอดเลยเนาะอ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเลย
เสียง automatic เลย
มาเนี่ย เป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่น
ครับ ครับ
ระหว่างเจ้าของสวนกับแขกผู้มาเยือน
ครับ ครับ
บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องถามมานี่
ครับมากับมาสิมาส้มสวนกับมาช่วงบ่ายๆช่วงหาโมงโอ้ย
เออมามาเด้อครับ เอ่อช่วงเพิ่นเพิ่นอันนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนำ
ยุงแห้ง ครับ ครับ
มาบ่ต้องบ่ต้องกินข้าวมาก็ได้มากินข้าวอยู่นี่
ครับ
อาหารแซ่บ
เออเพิ่นให้กินฟรีแต่เวลาน่ะก็จ่ายค่าเพิ่นเฮ็ดนำแค่นั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
เออ
เป็นมันก็เป็นดอกอยู่หลายต้นอยู่
โอ้ยสุดยอด เออ
นี่นี่ก็กล้วยกันนี่แหละคือต้นเดียวสามปีเด้ๆบ่แม่นว่ากล้วย
เอาบัดนี้มันขึ้นแนวนี่
นะ บ่บ่ได้คูณครับเพราะว่า เพราะว่าบ่ได้คูณครับเพราะว่า ปีนี้สิเริ่มมาอ่อนนะทุเรียน
จะออกแล้ว
ทุเรียนมันใหญ่มันไก่ดิเด้ก็เอาเอาออกไปเรื่อยขุดนอไว้นำนี่ละ
อื ม เอานอไปขาย
ไปก็สิหมดเลยบัด
ต่อไปก็สิเหลือหน่อยบัดเหลือแต่แนวนอก
บางนัดยี่ห้อยังนี่บางนัด
กล้วยบ่มีครับ บางนัดบ่ อู้จะสิว่ายี่ห้อหยังก็ว่า เขาเจ้าก็ว่าหวานแห้งเลยครับบางนัดนี่มันมัน
อืม
เฮาก็สิใช้พื้นที่บ่ให้มันว่างเปล่านะครับมันอยู่มักมักบางนัดมันมันมักอยู่ห่มอยู่แล้ว
ครับ โอนมาคมบอกบางนัดเนี่ย
เออ ครับ คือคือกล้วยเบิดนี่ผมก็สิแซมบางนัดไปบัด เออบ่ให้มันว่างเปล่า เพราะว่าทุเรียน
มันมัก มักดินชุ่ม
มักดินซุ่มทุเรียนคือกันครับ
อืม โอ
ทุเรียนนี่บ่มักเสียมักซุ่ม
้ อืม
ขาน้ำมาได้เลยครับ
เออนี่เนี่ยนี่เนี่ยเห็นต้นน้อยแล้วบัดนี้
อ่า
บัดหาอยู่บ้าน ที่ผมปลูกไว้มันบ่สดชื่นจังซี่
อ๋อมันขาดอาหาร
บ่
นี่ตัวนี้ผมมีคลิปหนึ่งลงอยู่ในใบโลนหมดเลยเนี่ย
อืม
นี่ผม เอากอแก้วนั่นมาสมน้ำกับหดอาทิตย์ละเที่ย
ทดใบมันแตกกันปะ
หดลงบริเวณบริเวณช่องกลุ่มที่มันสิเป็นช่อง ช่วยสารปรับปรุงดินซอยซอยหัก
อืม
นะ อายุบ่ซ้ำกันกับตัวนี้เกือบปีเลย
ปีหนึ่ง
ผมปัวมัน ตอนนั้นใบคูวัดเรือตะกลาง
เอ้า ถ้าว่าซ้ำปีหนึ่งนี่ ก็สิปลูกปีกายเนี่ย
ครับตัวนี้มาสามมัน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 ต้นใหญ่มันรุนแรงแล้วมันตาย
เออ อ้าวอยู่บ้านอยู่บ้านที่ปลูกปีกายนี่มันบ่ได้ต้นใหญ่จังซี่
บ่
มันต้นน้อยๆซ้ำนี่
อืม นี่ตัวตัวนี้ปลูกพร้อมกันประมาณสิบเดือนนี่
อื ม
ตัวนี้มันมันมันระบบหากบ่เดินที่ว่าใบคูน่ะ ผมกับปัวมันอยู่รักษามันอยู่มันขึ้นแล้ว
อืม
มีใบแล้ว
อืม
ที่แรกนี่ก็ สาเหตุนี่ ก็มันสีระบบหาก บ่เดินก็แบบพอเอาเขตเป็นแองอ่ะล่ะ
ครับ
บอกนี้มันเป็นแอง
โอ้เป็นเองน้ำ
เป็นแองแหละมันขัง
อ๋อประสบการณ์ใหม่แล้วพี่น้องเลย
บานตัวนี้ก็เลยบานนี้มันเป็นแองแล้วบานก็เลยมาเบิ่งบานก็เลยเอาดินถมเอามันเห็นมันโน่นๆจังหน่อยนั่นน่ะบ่บ่ให้เวลาน้ำมันสิขัง
อืม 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 ใหญ่น้ำขัง
คือคือถ้ามันแห้งปุ๊บนี่น้ำเป็นเป็นเมียกๆนั่นนั่นคือน้ำขัง
ครับ อืม
ระบบหักเปียเลย
อ่า
อ่า
มีความคิดว่ามื้อนี้สิอัดน้ำไปจักจักบักหลายๆล่ะสิไปเที่ยวอยู่สามมื้อสามคืนเนี่ย
บ่ได้ <laughs> บ่ได้เออ
บ่ได้เด้อพี่น้องเลย อ่าอัดน้ำเนี่ยน่ะเฮ็ดเป็นแอ่งคือกันหน้านี่โอ้
บ่ได้ บ่ได้
บักทุเรียนใบหลวงเลย
ไม่ร่วง
เออ
อืมบ่ได้
เจอประสบการณ์แล้วโดยตนเองเลยบาดมาหาหมอบักทุเรียนโดยตรง
ครับครับ ครับ
ครับ
ตัวนี้ว่าสามปีครับ
อ๋อ สุดยอดเลย
นะ
บะเงาะปะเนี่ย
ครับนั่นน่ะเมื่อนั้นก็สามปีกันมันมีอยู่สามต้น
อ่าอัน บะเงาะนี่มันมันมักน้ำคือเก่าวะ
แม่นครับบางอ้อนี่ ปลูกง่ายปลูกง่ายกว่าทุเรียนหลายเท่า
โอ้
แต่ว่าขาดน้ำไม่ได้แต่ว่าพวกแมลงพวกหยังสิน้อย
ครับ หน่อย
อ่า
มันใบเป็นแห้งๆใบ
ใบแห้งนั่นขาดน้ำใบปลายใบแห้งน้ำบ่พอคือสปริงเกอร์นั่นติดเงาแต่ว่าหากกินอยู่ข้างนอก ระบบหากบ่ถึงปลายปลายหากก็คือระบบปลายใบใหม่ ความซุ่มบ่ถึง
โอ้มันมันมันบ่แตก
นะ ถ้าต้นใหญ่ก็ต้องเพิ่มสปริงเกอร์ไปสามตัวสี่ตัวก็ได้ทุเรียนต้นใหญ่ก็เพิ่มไปสามตัว คืออยู่นี่มันก็สิประมาณนี่นะมันก็ถึงกันเบิดเนาะครับนั่นนั่นสปริงเกอร์ถึงเงาทุเรียนเบิดล่ะมุม
บ่ได้ใส่ว่าเอาสายยางปลายสายยางลงทิม
บ่ได้
ไปเลยก็ย่างหนี้บ่ได้บ่ครับ
บ่ได้ กินแต่เงาตัวนั้น
โอ้โอ้
พี่หากมันอยู่
โอ้
หากยืนอยู่หม่องพ่อพี่หากหากบะเงาะ
โอ้ แบบขี้ข้านบ่ได้เนาะ
บ
ของซุ่มนี่
่
อ้าวงัวมันมาหอดไกลปานนี้
ไกลเลยครับ ทุเรียนเนี่ยไกลครับทุเรียนนี่ถ้าตามทฤษฎี เขาก็ว่าหากอยู่ทรงพุ่มแต่ว่าอยู่สวนผมมันเลยทรงพุ่มสองเม็ด ขุดเบิ่งแล้วพิสูจน์แล้ว
เคยเบิ่งแล้วมาครับ
พิสูจน์แล้วเฮาซุ่มหัวใสมันสิไปหากินเลย
ครับผม
สวนผม บริเวณมันสิมีหญ้าเกิดตลอดเลยเพราะว่าเวลาหดมันสิทั่วเบิด
ครับ
ไปตามสวนอื่นมันสิแห้งแม่นบ่ มันสิมีเรื่องเอาทุเรียนแล้วก็แห้ง อยู่นี่มันสิซุ่มทั่ว กะ
ยากกว่านี้
ก็ให้ดีบ่ถ้ามัน
ประมาณนี้นะ
ใส่ปุ๋ยขึ้นจังหน่อยเนี่ยมันงามเนี่ยก็ตัดลง
ตัดหญ้าลง
ตัดลงก็เป็นปุ๋ยเลย
เป็นปุ๋ยได้
ครับมาว่าใส่ปุ๋ยไปสักพักหนึ่งมันสิกินขึ้นมากินขึ้นมาบานเขาก็ตัดลงตัดลงเป็นปุ๋ยได้เด้ปุ๋ยมันกินกิน บานนี่ทุเรียนเท่ากับบ่แพ้แห้ง คือปุ๋ยมันถือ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 หญ้ากินว่าน้ำแน่ เท่ากับตัดลงมันก็เป็นปุ๋ยเลย
หอมทอง
หอมทอง บ่อตัวนี้หอมทองครับมันนี่เครียดถ้าถ้า
จะได้ค่าเป็นดิ
ข้าวไปดีกับมุมผลครับนะ ข้าวไปอยู่ทั้งหมด ตัวตัวนี้หอมทองหมดครับเนี่ย
อ่าต้นกล้วยนี่งามเนาะ
ครับ
ขนาดอันนี้บ่มีนอบ่มีไหนแต่ว่าหน่วยมันงามหลายน่ะ
ต้นต้นนี้ล่ะสิตัดได้
เอาจะเบิ่งจังไดว่ามันพ่อตัดบ่ตัด
บ่ห่อบ่นี่
บ่ฮอครับอยู่นี่บ่มีเวลาฮอ
ถ้าฮอ
ก็เห็นอยู่ด้วยล่ะ
ถ้าฮอเฮ็ดแนวไหนครับ
ถ้าฮอก็งามครับ
บ่เอาหยังฮอสอบปุ๋ย
ฮอเขาเขามีถุงของเขาครับฮอเนี่ยเขากับถุงถุง ถุงยูเรียก็ได้แต่ว่าผมต้องตัดกด ตัดให้มันโล่ง ฮอทั้งเครือ
เอาผมนึกว่าสอบปุ๋ย อ้อมแล้วก็เป็นอุ
บ่ทั้งทั้งลุมต้องให้มีอากาศเขา
บ่ครับ
ครับต้องฮอฮอ กอกลคนถุงครับ
เพื่อหยัง
เพื่อให้ผิวมันงาม
โอ้นี่คือเจตนา
ครับถ้าถ้าสีห่อก็ต้องเอาพวกเกสรออก รีเกสรออกเบิด
อ๋อ ทั้งข้างบนน่ะ
แม่นครับเอาน้ำดำน่ะ
เอาออกเลย
อยู่ก้นมันครับรีออกตั้งแต่มันออกมาปี ต้องมีบันไดขึ้นรีรีรีแล้วก็ห่อ ครับห่อให้งามมีดี เพราะว่าเกสรบันถ้ามันตกลงมามาถึงหน่วยผิวมันก็บ่งาม
ครับ
มันแห้ง มันสิเป็นแผล ห่อ
อ้าว โอ้ได้อยู่แต่มันบ่ขาย
ได้อยู่ขุดก็เหย้าพุ่นแล้ว
ฝนจะมาอีกรอบนึง
อืม
นี่ พอไงนี่อยู่ทางอำเภอเดชนี่กำลังเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเดี๋ยวนี่กำลังจะเฮ็ดหน้าแล้วก็ปลูกสวน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อำเภอเดช
อำเภอเดชเนี่ย
อยู่พ่อใหญ่มะลิพ่อใหญ่มะลิแล้วดังคนหนึ่ง
นี่
อำเภอเดช
นี่
บรรทาโพสี
อ่า
เจ้าอยู่บนท่าบ่
ครับ
เนี่ยอำเภออำเภอเดชอยู่บ้าน
กาบ้านเกิดบ้านเกิดอยู่บรรทา
อยู่บ้านชัยอุดม
ครับ
หลังโรงเรียนเดชอุดม
อัน
แก้วพิทักษ์มันบ่
แม่น
รู้จักอันก็หมอเตียงอยู่ดอก
กาอัน หมอเขียวกับพี่น้องกันบนมาเสียทาสิงเลี้ยงกบนะ กบฟาร์มกบฟาร์มกบ
อืม
อืมอืมอืม
อืมครับ
นั่น
ผู้เตียงผู้เตียง
ครับ
นั่นแหละ
ตัวนั้นต้องไปถามรุ่นพ่อเลย <laughs> ต้องไล่หากันบักอย่างคัก
ก็อยู่บนท่านั่นล่ะ
ครับแมน ครับ
อืม
พาไปเบิ่งหลายๆต้น
นี่ นี่นี่นี่
ตัดต่ออยู่แล้ว
ผู้นั้นกับโยมเพื่อเดชคือกันอยู่บ้านโคกเคลื่อนท่าอันสร้างเนี่ย
ครับ
ให้ยางเจ้าของให้ยางเนี่ย
ถ่าย ไปไปเบิ่งหลายๆต้น
หน้าน้ำท่วม
เออไป
อ่าผลผลหอมทองฟ้าวันนี้ก็
หน้าน้ำท่วม
โอ้ย
อยู่ผล พันธุ์นี้กาเล่ครับ พันธุ์เหนือ ซื้อมากินแหละกับปลูกเลย
เออนี่แหละผมว่าต้นนี้หยังนี่
กาแฟครับ
กาแฟบ่เนี่ย
ครับกาแฟ
มันสิได้เป็นหน่วยอยู่บ่
ตอนนี้ครับผมปลูกไปสามต้น
ใส่
นี่ผมปลูกผมกำลังปลูกสองสามเดือนหนึ่ง
เออ มานี่ ปัญหามันเป็นหน่วยแล้วเฮาก็เอาไปเบิ่งเนาะ
เอาไปเบิ่งเพื่อปลูกปลูกปลูกทดลอง
เออ ว่าบ้านเฮาปลูกได้
ปลูกทดลอง
เออ
ครับ เออเขาก็
คั่วกินก็ได้บ่
หัวเฮ็ดกาแฟสดแล้ว
เอออยู่หน้าผมออกดอกแล้วเด้
ครับ
เอาใส่หยังมันมันจะสิ งาม
ตัวนี้ก็ผมก็ฉีดฮอร์โมนแน่กับปุ๋ยอินทรีย์นี่ล่ะ
เออนี่ถ้ามัน แบบนี้หมายความใบแบบนี้สมบูรณ์
ครับนั่นนี่ต้นนั่นนี่สองต้น
สมบูรณ์มากเลยเนี่ย
สองต้น
นี่ใบ
สองต้น ครับ
เนี่ยนี่เนี่ย
ในในต้นหนึ่งอันนั้นก็ต้นหนึ่งครับ
อ๋ออ๋องามงามงาม
ผมก็ปลูกสองสามเดือนหนึ่ง
บ่คือบ่งามได้ผลได้นี่
ผมมา ผมก็เอาเบียร์มาซ้ำ
สรุปว่าทั้งทั้งบ้านเฮานี่ปลูกได้เบิดทุกอันเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดมันถือแค่นั้นเอง
ได้เบิด ได้เบิด ครับเครื่องว่าเขาดูแลมันเถอะ
อืม
นะ
แต่งแนวไหน
บอครับเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันก็เป็นดอกอยู่
อืม
ต้นที่มาปลูกเป็นอย่างเป็นกิ่งกิ่งเสียบ
กิ่งเสียบครับกิ่งเสียบเบิด
ยังครับ
กิ่งทุเรียน
อ๋อ
เสียบเสียบเสียบต้นตอ
กิ่งทุเรียนนี่ถ้าให้เรียกกิ่งพันธุ์ให้เสียบสูง
เสียบสูง
อย่าเสียบต่ำ
อ๋อ
มองเสียบมันนะสูงเท่านั้นดี ถ้าเสียบต่ำมันอันตราย
ผมไปเห็นเขาเอามาขาย
เสียบยอดเสียบยอด
หนึ่ง เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยมาจากภาคใต้
อืม
กับทุเรียนอยู่บ้านเฮานี่ พันธุ์ตัวใดแข็งแรงกว่ากัน
ทุเรียนอยู่บ้านเฮาตอนนี้บ่ทันมีครับ
บ่หมายความเขาขายทั่วไปน้ำหัวสนามบินที่ผมผ่านนั่นเขามาขาย
มันมันมันถ้าถ้าตัวนั้นเขาก็มาทางไต่กัน
บ่
มันอยู่ที่ว่ากิ่งพันธุ์เขาเรียกมาใบมันสมบูรณ์บ่กิ่งมันงามบ่ถ้ากิ่งออกมาคิงขิงแค่แค่เฮาก็ยาวครับ
อ๋อ
สิมาจากไหนก็สร้าง
กิ่ง จากไปใส่กระทางขอให้กิ่งสมบูรณ์
ผมนึกว่า มาจากภาคใต้นี่มันเป็นอันต้นตอที่มันแข็งแรงผมเข้าใจบานเสียบ่แม่น
เพราะ ภาคใต้นี่ดีครับ
อ๋อ
ต่อทุเรียนภาคใต้นี่ผมมักที่ว่า
มันต้นตอแข็งแรงมันมัน
อันบ่มันมันเอาทุเรียนปลามามาเฮ็ดหากมันกันหากินเก่ง
เออ มันหากินเก่งอ๋อ
ทุเรียนจันทร์นี่ก็ยังแพ้เสียบไตอยู่
บ่เออ
ของเขานี่จนจนในมันจนพอมีขายอยู่หน้าช่วงนั้นมันแพง
อืมโอเคเข้าใจแล้ว
แต่ว่าขอให้เสียบสูง
นั่นล่ะจำไว้มันคันเอาเมียกัน
โอ้
นี่นี่
เอาเมียน้ำปลาทั้งนอกทั้งเขา
นี่นี่นี่เสียบต่ำนั่น
เรียกว่าเรียกว่าเขาเอิ้นว่าเสียบต่ำ
แข็งแรง
นั่นนั่นบ่มันสีหล่นลงใหญ่เลยนั่นเห็นบ่ขอตอมัน
อ๋อจะลงข้างล่าง
ครับถ้าถ้าขอตอไปหอดดินย่ำไหนมันลักษณะ
อ๋อ
ขอตอครับ
แม่ขอต่อเนี่ย
นั่นนี่ครับขอแม่นครับ
อ๋อ
ถ้า
มันจะลงไปเรื่อยๆจะบ่
ลงไปเรื่อยๆบ่ขึ้นเทิงเลย
ยันยันแล้ว
นี่
อ่า
มันบ่ขึ้นเทิงไหน
ปกติมันน่าจะขึ้นสินบ่
บ่นั่นเดี๋ยวตอนนั้นมันก็ลงไปเรื่อย
อืม
เป็นหยังคือบ่อยากเห็นทุเรียนฝังเลิก ถ้าฝังเลิกตัวนี้สุดลงไปหาดินหมองตอเปีย
โอ้ ตายอีก
เป็นเสียล่าครับตอโดนมาได้กระจางกันยังเป็นแผล
ฟังเห็นบ่จัก นิ้วหนึงบ่
ฝังเครื่องหลุมครับเอาเครื่องหลุมโหลดเครื่องถุงโหลด ทุเรียนเครื่องถุงพ่อ
อ้าว ตอนใส่ปุ๋ยใส่ตรงนี้บ่เทใส่นี่เลยบ่ขอสอขิงว่ะ
บ่ครับ บ่ครับ
ใส่ใส่
ใช่พี่ครับ
ใส่
พี่
พี่มองผมยืนพี่
ปานนั่นบ่
ครับ
รอบสองทุ่มสามเมตร
ขุดขุดไหม
บ่ วานเลยนี่
บ่
ผมใส่พี่ใส่พี่
ปุ๋ยงัวไปปุ๋ยขี้งัวโอ
ปุ๋ยยังกระทางครับใส่ยังใส่พี่
้
ผมมันใส่โคตรมัน
บ่มันมันหากินอยู่พี่
ผม ผมคิดว่ามันสิบ่กินอย่างนี้โอ้
บ่ครับอืม
ตายละ
บ้านนอกตัวนั้นบ้านนอก
เออ
พิษ พิษถนัดเลย
นี่ผมก็ใส่พี่แล้วห้อยพี่เลยห้อยพี่เลย
เอ อ
แบบเมียเฮา
อืม
เออ
บานเวลาหดน้ำมันกับถือผีมันกับยืมลงกินครับ
อืม ลากมันออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อยู่พี่แล้วครับหลัก
โอ้
ก็ผมอยากขุดเห็นเบิ่งเนี่ยอยู่แถวนี้
บ่บ่บ่ต้องบ่ต้องเข้าใจแล้วเชื่อแล้ว
เออ เออเออ
เพราะว่า
หากมันอยู่ผีเลยข้างนอก
โอ้ตัวนั้นมันจะเป็นเป็นราก
ตัวตัวนี้ยามันก็คุ้มความซุ่มห้องห้องเหงาทุเรียนเท่า
ครับผม
ครับ
ก็ กำลังทำ
นี่เลยครับบักข้าววนิชเอาไปเบิ่งเด้
คืออะไรเนาะ
กล้วยกล้วยใหญ่ข้าววนิชนี่
นี่เหรอ
อีว่าใหญ่ๆ
กล้วยหอม
กล้วยหอมข้าววนิช
โอ้ อร่อยไหมนี่
นะ
หวานไหม
หวานครับแต่ว่ามันสุกมัน มันสิบ่เหลียงแห้งคือหอมทอง
อ๋อ
ต้นเตี้ยกว่าหอมทอง สีมันใหญ่กว่า
รสชาติจะออกเปรี้ยว
อันเดียวกันไหมเนี่ย
อันเดียวกันครับ
อ๋อ หน้าฝนมาอีกเนาะ
ตัวนั้น
มีกี่หน่วยปิง
อืม อืม
จักหน่วยนี่
ว้าย
แสดงว่า
นอกจนเหย่าเลย
บีบีนี่
หอมคาเวดิสครับ
โอ้
ตัดออกบ่นี่
นะเข้าเด็ดออกซื้อนี่นะครับถ้าถ้ามีเวลาก็เด็ดออกเลยครับ
นี่วะ
ครับเด็ดเกสรออก
นี่สิ มันมันว่าตายตัว
บ่ ที่จริงๆเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดทรงหน่อยเขาจะเด็ดเลย
โอ้ มานี่กันเอากระสอบมา
ครับตัวนี้สอบอะไรครับต้องสั่งพิเศษยูเรียเขาบ่ล้มเคยเฮ็ดบ้างแล้ว
อืม
ใหญ่เกินขนาด
ยูเรียปุ๋ยหยังก็บ่ได้ต้องสอบบิ๊กแบก นะ ตัวนี้ขายเป็นโลครับถ้าเคี่ยก็ถ้าเคี่ยหนึ่งกับยูนี่กันนี่ตัวรุ่นนี่ก็ประมาณแปดร้อยนี่
กิโล
สี่สิบโลขึ้น
อ๋อ บ่ได้บ่ได้เป็นขายเป็นหน่วยเป็นลูก
ขายเป็นโลครับโลยี่สิบบาท ครับบอตัดหวีให้ตัดหวีสั่งเลยตัดหวี
ตัดเองเลยพอได้สร้างเครื่องพอไปร้านแล้วก็ไปแยกเป็นลูก
ครับ ครับ
ว่าจะขายลูกละกี่บาท
อ่า
แต่ตัวนี้มันกล้วยหอม
เป็นการ
หอมทอง
หอมทองครับหอมทองตัวนั้น
แต่ตัวนี้ขายเป็น
เป็นโลกันครับ
เป็นลูก
เป็นโลกันครับโลละสามสิบตัวนี้หอมทอง
โอ้เป็นโล
อยู่ในเซเว่นมันขายตัวนี้มันบ่
ในเซเว่นขายตัวนี้
เออตัวนี้โล
แสดงว่าเนี่ยอันเก้าบาท
แมนในเซเว่นขายตัวหอมทอง
อ๋อ อันนี้อันนี้ โลละสามสิบ
ครับ
อันนี้โลละ
ยี่สิบ
โอ้
ถ้าถ้าในเซเว่นเนี่ยถ้าในเซเว่นนี่ตัวนี้เขาขายหน่วยละเก้าบาทถ้ามันตีเป็นกิโลก็อยู่ประมาณโลนึงเก็บ หกสิบเจ็ดสิบ ถ้าตีเป็นโลเลยในเซเว่น
อยู่นี่สามบาทสามสิบบาท
เขาขายเป็นหน่วยหน่วยละแปดบาทเก้าบาทน่ะบ่ใหญ่เลยน่ะ
โอ้
หวีหนึ่งก็จะประมาณสามร้อย ที่ขายในเซเว่นเขาแยกมาเป็นหน่วยนะครับ
อันนี้
แต่ว่าของเขามันบ่ใหญ่จังซี่
โอ้ของเฮามาสุดยอดเลย
ครับ
อันนี้พ่อขายเนี่ย
เพราะขายอยู่แต่ว่าผมอยู่นี่ผมเสียมันสุกก่อน แก่จัด
สุกค่าเครือ
สุกค่าเครือกลางตัดมันจังแซ่บ
เครื่องนั้นน่าจะแก้ก็เครื่องนี้นะ
แม่นครับเพื่อนแก่ครับ
อ้าวสังเกตยังไงว่ามัน
ครับ
มันแก่บอกแก่มันสุก
กะเลี่ยมมันครับเลี่ยมมันก็สิกลมไปเลยครับ
นี่บอก
เตรียมสิหายสีก็ยังไม่ได้
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค
ถ้าตึงเต็มที่ก็สิยะในจังหน่อย
เออ
ครับ
สียังไม่ได้สียัง
ครับสีไม่ได้แต่อีกอีกอีกสักพัก
เขียวอยู่ รถมันคือกันบ่ครับตัว
รสชาติบ่ บ่บ่หนีกันมากแต่ว่าตัวนี้สิแน่นกว่าแต่ว่าผู้ลางคนก็มักตัวนี้ ตามลูกค้าลูกค้าลูกค้าว่าอันนี้บ่บ่มักมักตัวนี้ว่าสินะ ส่วนมากเขาเฮ็ดเค้กกล้วยหอมเขามักตัวนี้ เค้กกล้วยหอมครับ
ถามว่าไม้ค้ำนี่ทำไมถึงเอาอย่างนี้ทำไมไม่เอาเป็นง่าม
เป็นง่ามไม่อยู่ครับ เป็นง่ามเป็นง่าม
สองขาใส่ข้อเลย
เป็นง่ามค้ำยากครับ
เอามาอยู่เลย
อ๋อ
เป็นง่ามค้ำมันเมินเนี่ยครับ
ครับ
มันเมินตัวนี้ตัวนี้ฝังลงหนีน้อยนึงเสียบจึกอยู่เลยครับดันขึ้นไว้น้อยลง
อ๋อนี่นี่นี่ประสบการณ์
ถ้าถ้าถ้าเสียบเป็นงามเนาะ ฝังฝังใส่เงาแล้วก็มัดต้นอันเดียวดีกว่า ฝังลงดินนะครับแล้วก็มัดฟางเลยล่ำเออแมน
อืม
ถ้างามมาอยู่เมิน กล้วยมันมันเมิน
ขานี่ไหม
สองขามาอยู่ครับเมิน
สองขาใส่ข้อนั่นเลย
ถือร่มถือร่มกลับไปแล้ว
คือตัว
เออ
น้ำหนักของกล้วยเมื่อแก่เต็มที่เนี่ยมันจะ
บ่
หนัก
หนักมาก
ครับ
เกินที่จะไม้ลำเดียวที่จะ
เออ
เออ
ตัวนี้มันก็เริ่มหนักแล้วมันก็เริ่มโกงไป
พยุงได้ ครับ
แล้วแล้ว
อ่าเริ่มโกง
เริ่มโก้งไปหมด
คงตัวนี้คงไม่หักเนาะ
บ่ฮักหรอกครับ
ไม่หรอก
อืม
ที่ถามนี่หมายความว่าเคยปลูกกล้วย
ครับ
แล้วผมให้เขาไปหาไม้ง่ามตาม ป่า
โอ้
มาง่ามแล้วก็อันเนี้ย
อ่า ที่จริงถ้าสิเฮ็ดอันนั้นบ่ต้องงามครับฝังลงดินเลยครับ แนบ ฝังลงดินแนบแนบแล้วก็มัดเอาดีกว่าฝังลงเลิกๆแล้วก็แนบอันเดียวก็ได้ครับฟางมัด
อ๋อ ถ้าทำอย่างนี้มันก็สบาย
ถ้าถ้ามีผมผมผมบ่ต้องไปกรีดมัดนะ
เสียบ ถ้าถ้าถ้าเสียบอย่างนี้มันทำให้กล้วยเราเสียอะไรไหม
ก็เราไม่ต้องแหลมมากตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เราเฮ็ดตู้ตู้เฮ็ดตู้ตู้เอา
เออคือกลัวกลัวว่ามันไปทำให้
อืม
ระบบอาหารการเลี้ยงอะไรของมัน
คือคือเฮาเสียบนี่ทุเรียนอันกล้วยเฮาก็เริ่มแก่แน่แหละบ่แม่นเสียบแต่น้อย
โอเค
ครับถ้าเสียบน้อยก็เสียบซึ่งใช้โคตรต้นแบบนั้นต้นต้นพุ่น
โอ้นั่นได้
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
มันมันมันเลิกมันเลิกตัวนั้น
ครับอืมแต่ว่าผมเห็นแล้วเอ๊ะทำไมถึงเสียบอย่างนี้ได้
<laughs>
อืม อ๋อสุดยอดเลย
นี่แหละห้อยคุดนั่นมื้อนั้นมาแต่อุดร
ครับผม
เพิ่นเป็นทหาร
มาขุดเรา
เพิ่นก็มาขุดเอาเพิ่นก็ได้ขอไปเฮ็ดแนวเป็นทหารอีกอีกสามปีแล้วสิเกษียณก็ได้ขุดให้จนสิล่มเลยน่ะ
ครับ
ต้นมันมันมันนอนมันยัง
กี่บาทแล้วเนี่ย
นะ
นอนนอเท่านี้
บ่บ่ผมนอนนั่นบ่ได้ขุดต้องขุดนอนใหญ่ครับ
อันนู้นต้องเป็นไอ้
โอ้ เวลาเอาไปไม่ใช่หน่อเล็กบ่ต้องหน่อใหญ่นี่หรอ
บ่ ยอใหญ่
เป็นรุ่นต่อไป
แม่นครับตัวนั้นเป็นตัวแทน
ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวที่ถึงผมนึกว่าเอาตัวนี้ไปปลูก
บ่ครับหน่อยวันนั้นบ่ไปปลูกว่ามันน้อยมันน้อยครับ
ติดไหม มันเล็ก
มันน้อยครับ
โอ้
ต้องให้ได้
สามใบเนาะ
ต้องให้ได้สามใบคุณนะแบบแบบ ครับ
โอ
ซ้ำได้อยู่แต่ว่ามันฟื้นยาก
้ โอเค
ครับ
อืม
ตัวนั้นก็เป็นตัวแทนตัวนี้ต่อไปมันแก่
ครับ เลี้ยง
ครับ
คณะทีม โอ้
นอพันเท่าไหร่นี่
ถ้า
นอพันจังบาท
หกสิบบาทครับ ราคาเดิมล่ะบ่ได้ขาย
หกสิบ แต่หน้าฝนเนาะ
ตั้งแต่ดั้งเดิมมาเลย
ตัวนี้เพิ่นก็สิให้อยู่
ครับ
บ่เอามันนี่บ่เอา
ตัวอย่าง
มาเบิ่งกันเลย
ครับ
เอา จะเอาหน่อไหนก็ทำเครื่องหมายไว้เลย
ไม่ที่เขาขาย
พอฝนลงฝนจะเริ่มก็
ตาม ร้านข้างถนนนี่เขาบอกว่ากล้วยหอมทองนั่น
ครับ
เชื่อได้ไหม
ตัวนี้บอกผมก็สิการันตีกับอะไรเนาะ เพราะว่าผมเอามาปลูกอยู่นี่ผมใส่แต่นอนะนอกขยาย
ของจะของตัวเอง
ครับที่แรกก็เอาไปไปเอาสวนลุงมาก็ไปซื้อเพิ่นมาเป็นนอผ่านมาปลูกขยายเอาสินะครับ
ครับ
แต่ว่าม่วนน่ะผมบ่ได้ลองซื้อเบิ่งแบบน้ำงานน้ำหยังนะครับแบบเบี้ยน้อยๆนะ
คือ
ครับ
อ๋อ
อืม
วิธีเลือกเลือกยังไง
เรียกอะไรครับ
หน่อกล้วยหน่อใหญ่ๆอย่างนี้บ่
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
เออ
นะครับถ้าถ้านอนอ
เออ เหมือนกับเรียกเหมือนกับอันกันที่เราหาดูสาวนี่เหรอ
นอเขา ถ้านอขุดบ่ครับถ้านอขุดไปปลูกบ่
ครับ
นี่แล้วครับ
หน่อยังไง
นี่แล้วนี่นี่ครับผม
สองอันนี้เหรอ
แมน
อ๋อสรุปว่าต้อหน่อมีใบอย่างนี้เนาะ
นี่นี่ถ้าไปขุดไปปลูกกับรุ่นนี้แล้วนี่นี่รุ่นนี้ครับ
อืม
รุ่นนี้ครับ
ครับอืม
นี่นี่นี่เอาถ้ามันขุดกะ จงเดี๋ยวนี้ไว้เอาสองอันนี้ออกเห็นมั่งพี่เห็นบ่เห็นไปหาทุเรียน
อืม
สุว่ามันสิมาหาทุเรียนนี่ขุดออก
ครับ
ขุดออกไปปลูกได้
แต่ตัวนี้ยังยังตัวเล็กยังยัง
ได้ตัวนั้นก็ไปปลูกได้ครับตอนขนาดนั้น
อืม
นี่ ถ้าถ้าขุดบอลรุ่นตัวนี้จงไว้นี่สองสามอันเนี้ยออกให้มันให้มันออกไปแล้วนั่น
ครับ
พุดวิ่งคุณว่าจังสิได้ซ้ำ
กะนะ
ช่วงนี้แม่นแล้ว
กะ
คนก็
เดี๋ยวเอา
กะขุดได้อยู่ครับมันกะเนี่ย
เอาเอาเสือกมาคล้องไว้
กะขุดได้อยู่
เสียมซับ
อืมเสียวเสียวกะจังขุดให้ก็ได้
เอาสิล่ะ
เอาแน่ไปสิ
เอาวะ
ออกแห้งได้ไหม
เอาแน่เอาจักนอบอกเพิ่นว่า
หอมทองนี่ย่าไรไข่ย่อยพุ่นละ เน่าไปพุ่นละ
ขุดเอง ขุดเอาเอง
เอาผมนอนหนึง
อืม
เพิ่นขุดให้เรื่องข้าวขุด
กะขุดนี่ละขุดให้อยู่ครับอืม
ขุดช่วยกัน ขุดน้ำกัน
เอาไปสิเอาแน่ไปเอาหนึ่ง
เอาสี่นอหานอ
หนึ่งสอง
ผมเอาหนึ่ง
สาม
เอาหลายหน่อย
หานอ
หาเนาะ
ครับเอาหานอคนละนอหาคน
ครับ ครับ
ปิ๊งตัวเก่ามันปะ
อืม
เออเป็นหายาวปะ
เอาเอา
มันวันนี้ผมปลูก
เออแสดงว่าห้าคนเนี้ย
เอาเอาสองต่อ
ครับ
อืม
ครับ
เอาเอาคนเรา
คนละนอก่อน
ตัวนี้หอมทองบ่
ครับหอมทอง
เอาข้าววินิตน้ำได้บ่
ครับวันนี้มันบ่มีที่ละช่วงบ่มี
ครับเอาหอมทองนี่แหละ
เอาหอมทองเอา
ตรงนั้นน่ะใช่หอมทองไหมทางโน้นน่ะ
แม่นครับ
เอาแบบมีใบยิ่งดี
ว่าแบบนี้เนี่ยผมมาปลูกดีนั่นมันแบบแบบไหนนะครับแบบไหนนะ
นี่นี่โอเคนี่
อืม
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอยู่ดอกนี่มันมีอยู่งามๆนี่ม้อนี่ขุดได้นะ
อืม
นี่นี่นี่ขุดได้เนี่ย
ตอนแรกเอาเอาเอาห้าอัน
ครับ
ถ้าใครยาวเพิ่มถึงขุดเอาอีก
ครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเกษตรทฤษฎีใหม่กสิขอจบซ้ำนี่แหละครับ
ขอ จบเท่านี้แหละครับ
สิไปขุดหน่อกล้วยขายเอาเงินก่อนครับคัรับสวัสดีคร
คร บขอบคุณหลายๆนะคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกผู้ทุกคนนะครับ
คุณมาแต่ไกลเลยครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับ
โอ้ สุดยอดแห่ง
ยอดเดี๋ยวมือหลังมาใหม่
เอฟ เอฟ ซี ตัวจริง
ครับ โอ้นานพอสมควร
สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องมาส้มสวนมันนี่ เอฟ ซี มาแต่ไกลเลยครับนี่
ครับ
มาส้มสวนหลายจังหวัดครับ
นี่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ก็มี
นี่อุบลครับ
อุบลครับ
เดชอุดมครับ
ครับครับ
แล้วบึงการบึงการมันยัง
ยโสครับ
ต้องการครับ
บึงการ
นี่ยโส
ครับ
มหา
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่มาอุดหนุนลาดเหมือน
ครับเดี๋ยวมือหลัง
ครับ
มาเยี่ยมใหม่ครับ
ครับครับ
ยโสก็มาโอหังก็มา
ครับ
โอ้
ครับครับ
ดีหลายดีหลาย
บ้านข่อยพันชมวิว
เพราะเพราะนี่ละกล้วยก็ได้กิน
เตรียมลาบแซ่บๆไว้
ครับ
ส้มเล็กก็ได้กินพี่น้องเอ้ย
ครับ
เนื้อค่อย
ครับ ครับ
ได้กินทุกอย่างเลยมานี่
ครับ
เจ้าของมันก็ใจดีใจดีซื้อนอกกล้วยเพิ่นก็แถม
ครับครับ ครับ
ต่อไปมาซื้อหมดทั่วเลียนนะครับกำลังออกหน่วย
ครับ
เพิ่นสิแถม หน่วยต่อหน่วย
ครับ ครับขอบคุณครับครับครับ
ครับอ้าวโอเคครับผม